ห้าม ไปโยนใส่กองไฟเลย นะครับโอ้มันฉีดบอกหลายโยนไปโยน อาจจะทำให้เกิด นะครับ แรงดันอยู่ในถัง ที่ถูกกับความร้อน ทำให้โดยเฉพาะพวกน้ำยาเหลวระเหยกลายเป็น นะครับ มีแรงดันปะทุขึ้นมาโดยที่ถูกความร้อนออกมาได้ จากเป็นถังดับเพลิงกลายเป็น อุปกรณ์ นะครับพังเพลิงเข้ามา เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดปะทุ ไฟมากขึ้น นะครับเพราะเขามีแรงดันนั่นเองนะครับ เช่นมันดันทะลุออกมาหาเราคล้ายๆกับกระป๋องสเปรย์ กับกระป๋องน้ำหอมเป็นต้น นะครับ มีคำถามสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมฮะ มีไหมครับ หากไม่มีนะครับหากไม่มีนะครับก็เป็นการสาธิตเกี่ยวกับไฟประเภท เค นะครับทฤษฎีของการดับเพลิงเบื้องต้นนั้น มีองค์ประกอบของไฟนะครับด้วยกันอยู่สามส่วนเชื้อเพลิง ปริมาณออกซิเจนและก็ความร้อน นะครับองค์ประกอบสามอย่างนี้ถ้าหากเกิดเปลวไฟลุกไหม้ขึ้นมาเห็นไหมครับกลุ่มควันจะมาก่อน นะครับ เห็นไหมกลุ่มควันมาแล้วคราวนี้สิ่งที่เรามองเห็นนะครับนั่นก็คือควัน สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือ ออกซิเจนอากาศนะครับเรามองไม่เห็น แต่เราใช้ความรู้สึกได้ไหม ได้จากการที่เราหายใจหรือเรามีความรู้สึกว่าตอนนี้อากาศมัน หนาวหนาวกระทบเราเย็นๆนั่นก็คือส่วนหนึ่งก็เช่นเดียวกันตัวต่อมาครับเชื้อเพลิงมีหรือยังครับ มียังครับมีแล้วคือน้ำมันพืชนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของน้ำมันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลักษณะของน้ำมันก็คือ จะต้อง เบากว่า น้ำหรือว่าหนักกว่าน้ำครับ เบากว่าน้ำถูกต้องนะครับ เบากว่าน้ำ ก็จะลอยขึ้นมานะครับ วิธีของการดับเพลิงมีด้วยกันสามวิธีหนึ่งครับลดอุณหภูมิอับอากาศขจัดเชื้อเพลิงครับจากกรณีนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเรา